สบายดีพี่น้องนะครับ มากินกับบ่าวเพชรกล้านะครับ มื้อนี้พบกับบ่าวเพชรกล้าพายัดแหลกนะครับ ตำบักถั่วหมูกรอบนะครับ มื้อนี้เสนอเมนูตำบักถั่วหมูกรอบ ตับหวานนะครับ ตับหวานยั่วๆ เลยนะครับผม มาพ้อกับเมนูต้มปลานิลนะครับ ต้มยำปลานิลแบบบ้านๆ นะครับ ต้มยำแบบบ้านๆ นะครับ มื้อนี้มาตำบักถั่ว ตับหวาน ต้มยำปลานิลนะครับ มากินนำกันเด้อครับผม ผู้บ่าวโรงงาน ผู้สาวโรงงาน ผู้บ่าวเชื่อม ผู้บ่าวช่างประกอบนะครับ มากินนำบ่าวเพชรกล้านะครับ กับแกล้มชั้นดีนะครับ มื้อนี้เชฟเบิ้มจัดให้นะครับ ฝากติดตามด้วยเด้อครับเด้อ ทางช่องยูทูบเด้อครับเด้อ บ่าวเพชรกล้าพายัดแหลก ทางเฟซบุ๊กบ่าวเพชรกล้าคนเมืองศรีนะครับ ท่านใดสนใจบอกได้นะครับ มีงานมีการเดี๋ยวสิลงไปเฮ็ดให้กินนะครับ เชฟเบิ้มคนเมืองศรีก็เฮ็ดกับข้าวก็พอได้อยู่นะครับ ฝีมือสุดยอดนะครับ เบิ่งพี่น้องน่ากินบ่ครับ มาครับนะ มากินนำกันครับผม ต้มปลานิลยั่วๆ เลยนะครับ กับแกล้มขั้นเทพนะครับผม สายจวดฮู้กันนะครับ พบกับสายจวดทุกคนนี่ต้องฮู้กันนะครับ มา มาครับ มาตำบักถั่วหมูกรอบแซ่บๆ เลยนะครับ กินกันอยู่สองคนนะครับ ยากงานมากครับ เลยบ่ค่อยได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนกินนะครับ ถ่ายเบิ่งจั่งซี้ก่อนก็ได้เนาะครับเนาะ ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ ฝากติดตามช่องบ่าวเพชรกล้าด้วยครับเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินนำบ่าวเพชรกล้านะครับ ตำบักถั่วยั่วๆ เลยนะครับ ผู้สาวโรงงาน มาเด้อ ผู้สาวโรงงาน ผู้บ่าวโรงงานนะครับ ผู้บ่าวชลบุรี ระยอง จันทบุรี พัทยา ลาดกระบังนะครับ ผู้บ่าวสนามบินมากินนำกันนะครับเด้อ แซ่บๆ เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ